เราไม่สามารถที่จะใช้โกอุ้มธีราทรบุญมาทันได้นะครับผมเกมรุกบอกเลยว่าสอบตกหมดทุกตำแหน่งนะครับผมพีรดลเนี่ยซึ่งสถิติทั้งหมดที่ผมได้พูดไปเนี่ยมากที่สุดในทีม เอาละสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็มาถึงแมตช์สุดท้ายของนัดแบ่งกลุ่มแล้วนะครับผมก่อนการแข่ง asiancup นะครับผม 2023-2024 นะครับผมก็วันนี้อาจจะพูดได้ไม่ค่อยแบบว่า smooth หน่อยนะครับผมพอดีไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมก็แบ่งเป็น2ครึ่งเหมือนเดิมนะครับผมโดยครึ่งแรกเนี่ยเราก็จะ recap สั้นๆนะครับผมไม่ยาวเท่าคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมก็จะ recap สั้นๆเกี่ยวกับเกมที่เราเจอโอมานนะครับผมแล้วก็ในครึ่งหลังเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเกมที่เราจะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งเป็นแมตช์ค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็สำคัญกับเรามากๆเลยนะครับผมก็เราไปดูกันนะครับว่าแต่ละครึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมโดยเริ่มจากครึ่งแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยในครึ่งแรกนะครับผมเรื่องแรกที่เราจะพูดกันนะครับเราก็จะมา recap เหตุการณ์สำคัญนะครับผมว่าเหตุการณ์สำคัญแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีไม่เยอะมากนะครับผมเพราะว่าเราก็จะแบ่งไปหัวข้ออื่นบ้างนะครับผมแล้วก็เหตุการณ์สำคัญเนี่ยเหตุการณ์แรกนะครับผมก็คือว่าผลสกอร์นะครับผมเราก็เสมอกับโอมานไป0-0นะครับผมทำให้เราเนี่ยเก็บมาได้เพิ่มอีก1แต้มนะครับผมเป็น4แต้มนะครับผมโดยลูกได้เสียเราก็ยัง2ลูกเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ากับโอมานเราก็เก็บ clean sheet ได้นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่2ของกลุ่ม F นะครับผมแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบสูงมากๆแล้วนะผมก็เหลือต่อไปก็อีกนัดนึงนะครับผมก็เป็นกำลังใจช่วยด้วยนะครับผมแล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้โกอุ้มธีราทรบุญมาทันได้นะครับผมเนื่องจากว่าโดนใบเหลืองครบ2ใบแล้วนะผมก็จะโดนแบน1นัดนะครับผมก็จะไม่สามารถใช้โกอุ้มในนัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มได้นะครับผมแต่ว่าในรอบน็อกเอาท์ถ้าเกิดเราได้เข้าจริงๆแบบ 100% นะครับผมก็จะสามารถใช้ธีราทรได้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ในเกมกับโอมานนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะสยบความปากเก่งของโค้ชฝั่งโอมานได้นะครับผมที่เขาบอกว่าเขาจะสามารถชนะทีมชาติไทยได้แต่ว่าจะชนะกี่ลูกก็ค่อยว่ากันอันนี้ก็ไปสยบคำพูดของโค้ชโอมานได้นะครับผมความปากเก่งความปากแจ๋วอะไรเงี้ยก็สยบได้เรียบร้อยนะครับผมเขาก็ออกมาหลังเกมบอกว่า ก็เป็นเกมที่ยากนะครับที่จะเจาะเกมรับของไทยนะครับผมซึ่งเราก็เล่นดีมากจริงๆนะในเกมรับนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปพูดในเรื่องถัดไปในส่วนของตรงนี้นะครับผมวันนี้ก็เป็น recap เหตุการณ์สำคัญสั้นๆนะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มในเรื่องต่อไปนะครับผมโดยเรื่องต่อไปเนี่ยจะเป็น11ตัวผู้เล่นตัวจริงนะครับผมที่เราเนี่ยเจอโอมานนะครับ โดย11ผู้เล่นตัวจริงที่เราเจอโอมานนะครับเรายังคงใช้ชุดเดิมที่เจอคีร์กิสถานนะครับผมนั่นก็คือผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับผมแล้วก็มีเททอมมาทันเอเลสเตเลาะพันษาเหวิบูลย์นิโคลัสมิเกสันนะครับผมกลางรับเป็นวีเทพป้อมพันธ์นะครับแล้วก็ยืนคู่กับเพโรนฉ่ำรัศมีนะครับผมกลางรุกก็เป็นบดินทร์สุภโชคสุพนัทหน้าเป้าก็เป็นสุภชัยนะครับก็จะยึด11ตัวจริงจากคีร์กิสถานนะครับผมถามว่าเอ้ยทำไมยึดตัวจริงจากคีร์กิสถานนะครับผมทำไมไม่สลับปรับเปลี่ยนตัวนู้นลงบ้างเปลี่ยนตัวนี้ลงบ้างนะครับผมส่วนตัวผมแล้วก็ที่ไปฟังจากสำนักอื่นๆมานะครับผมเขาก็มีความคิดว่าทีมชาติไทยของเรานะครับผมมีเวลาซ้อมที่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมแล้วก็มีการลองทีมในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยน้อยนะครับผมก็เลยคิดว่าจะใช้ตัวผู้เล่นชุดเดิมกับคีร์กิสถานเนื่องจากว่าเราก็มี connection แล้วก็แบบว่าการเล่นเข้าขากันได้ดีอยู่แล้วนะครับผมก็พยายามที่จะใช้ตัวเดิมและจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนแท็กติกหรือว่าเอาตัวสำรองที่แบบว่ายังไม่คุ้นชินกับการลงตัวจริงหรือว่าแบบการเล่นกับกลุ่มคนกลุ่มชุดตัวจริงอยู่แล้วเนี่ยลงมานะครับผมก็เหมือนกับว่า make sure ไปก่อนนะครับผมว่า11ตัวจริงเนี่ยเคยเล่นมาก่อนเคยเล่นด้วยกันมาก่อนนะครับผมตั้งแต่เจอญี่ปุ่นแล้วนะครับแล้วก็มาเจอคีร์กิสถานก็เป็นตัวจริงแล้วก็ยึดชุดเดิมของการเจอคีร์กิสถานมาเจอกับโอมานนะครับผมโดยต่อไปเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์นะครับผมในครึ่งแรกนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โดยในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ วิเคราะห์เจาะแต่ละตัวผู้เล่นนะผมจะวิเคราะห์เป็นครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะครับผมโดยครึ่งแรกเนี่ย เราเนี่ยต่อบอลได้ไม่ค่อยชัวร์นะครับผมแล้วก็การเข้าทำเนี่ยน้อยมากๆนะครับแตกต่างจากตอนที่เจอคีร์กิสถานนะครับผมแล้วก็ทีมชาติไทยเรานะครับหรือไม่ก็ทีมโอมานเนี่ยเริ่มที่จะเอาจริงแบบจริงๆจังๆเลยนะครับผมก็ตั้งแต่นาที 20 เป็นต้นไปนะครับผมก็นาทีที่1ถึงนาทีที่ 20 เนี่ยก็อาจจะแบบ ลองเชิงกันนะครับผมเล่นบอลแบบแปะไปแปะมาแล้วก็แบบลองเชิงกันจะเอาไงนะครับผมแต่ว่าตั้งแต่นาทีที่ 20 ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาจริงเลยนะครับผมแล้วก็สวนกลับเร็วหรือว่าการเข้าทำเนี่ยการครองบอลการยิงอะไรเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่นาทีที่ 20 เป็นต้นไปเลยนะครับผมโดยครึ่งแรกเนี่ย เอเลสเดเลาะนะครับผมก็ได้จังหวะมงจ่อๆเลยนะครับผมหน้าประตูนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับของทางโอมานนะครับผมใส่ RG บินมาปัดนะครับผมลูกนี้ก็เลยไม่ได้เป็นประตูของทีมชาติไทยนะครับผมปัดขนานเส้นพอดีเป๊ะเลยนะครับผมปัดแล้วก็ไปโดนกองหลังของโอมานอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็กระเด้งออกมาทำให้เราไม่ได้ประตูในจังหวะนี้นะครับผมแล้วก็แถว2ของเรานะครับผมไม่สามารถเก็บบอลได้เลยเนื่องจากว่าคนในส่วนตัวความคิดผมนะเราอาจจะยืนต่ำลงมาหน่อยนึงเลยทำให้ไม่สามารถที่จะเก็บบอลแถว2ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกกระชอกหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเก็บบอลแถว2ได้เลยนะครับผมซึ่งในส่วนของบอลแถว2เนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของโอมานเก็บได้เกือบ 100% เลยนะครับผมเราอาจจะเก็บได้แต่ว่าก็ทำกระชอกให้ฝั่งโอมานครองบอลได้เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็เป็นครึ่งแรกนะครับผมที่ ก็ยังไม่ดีนักนะครับผมแล้วก็ตอนดูก็คิดว่าครึ่งหลังอิชิอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนแท็กติกอะไรนิดๆหน่อยๆหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะมาดูในครึ่งหลังกันต่อนะครับ พอในครึ่งหลังเนี่ยโอ้เห็นได้ชัดเลยว่า เกมรุกเราไม่ได้จริงๆนะครับผมเราค่อนข้างจะเสียสมาธินะครับผมทำฟาวล์เริ่มบ่อยแล้วนะครับ เริ่มเร่งตัวเองแล้วเริ่มจะเอาประตูแล้วแล้วก็เร่งตัวเองจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ พอธีราทรโดนใบเหลืองเนี่ยทีมเหมือนไขว้เขวไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็เสียสมาธิไปหน่อยนึงอ่ะจากที่เสียสมาธิอยู่แล้วพอธีราทรโดนเหลืองปั๊บก็เป๋ไปเลยนะครับผมแล้วก็ยังต่อบอลกันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งในเกมคีร์กิสถานเนี่ยเราก็ต่อบอลกันไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่า ทรงมันก็ยังพอไปได้นะครับผมก็การยืนตำแหน่งการอะไรอย่างเงี้ยก็ยังโอเคนะครับแต่ว่าการต่อบอลก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ speed เนี่ยความเร็วของนักเตะแต่ละคนของทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะช้ากว่าโอมานมากๆนะครับผมไม่รู้ว่านักเตะแต่ละคนเนี่ย ไปเจออากาศที่นู่นหรือว่า อะไรก็ตามแต่ทำให้ speed ช้าลงหรือว่าเรามี speed ที่เท่าเดิมแต่ว่าฝั่งโอมาน speed มากกว่าเราอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าไม่ว่าจะเป็น speed ต้นหรือ speed ปลายเนี่ยทีมชาติไทยของเราไม่สามารถที่จะชนะ ในเรื่องของความเร็ว กับโอมานได้เลยนะครับผมแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น3คนนะครับผมก็จะมีเจริญศักดิ์เนี่ยเข้ามาแทนบดินทร์นะครับซึ่งบดินทร์เนี่ยสอบตกมากๆในวันนี้นะครับผมแล้วก็ปฐมพลนะครับมาแทนสุพนัทนะครับแล้วก็สุพนันเนี่ยมาแทนวีระเทพนะครับผม โดยเมื่อเปลี่ยนตัวแล้วนะครับผมก็จะโยกธีราทรบุญมาทันเนี่ยเข้ามาเล่นตรงกลางนะครับผมแล้วก็นิโคลัสนิโคลสันไปเล่นฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วก็สุพนันเนี่ยมาเล่นฝั่งขวาแล้วก็เหมือน มันจะเปลี่ยนตัวในช่วงนาทีที่80แล้วนะครับเหมือนว่าเมื่อธีราทรโดนเหลืองแล้วก็เลยมาเปลี่ยนปรับมาเล่นแบบนี้นะครับเหมือนกับว่าจะลองเกมไกลๆนะจะลองเกมไปตอนเจอกับซาอุด้วยนะผมว่านิโคลัสไปเล่นฝั่งซ้ายจะโอเคไหมนะครับผมอันนี้ก็เป็นมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับมาเล่าให้ฟังว่าครึ่งแรกครึ่งหลังเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโดยวิเคราะห์ผู้เล่นนะครับผม โดยวิเคราะห์ผู้เล่นในเกมนี้เนี่ยผมไม่ได้เจาะไปแต่ละคนนะครับผมโดยผมจะพูดแค่เกมรุกกับเกมรับนะครับผมเพราะมันมีให้พูดแค่นี้จริงๆนะครับผมโดยเราเริ่มจากเกมรับกันก่อนนะครับ เกมรับเนี่ยเกมรับเนี่ย back four เนี่ยแล้วก็กลางรับเนี่ยเล่นกันค่อนข้างที่จะสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะครับผมแล้วก็สอบผ่านแบบ 100% เลยกับการเจอกับทีมฝั่งตะวันออกกลางนะครับผมซึ่งสมัยก่อนนะครับผมที่ผ่านๆมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เล่นกันได้ขนาดนี้กับตะวันออกกลางหรือว่าชาติอื่นๆก็ตามแต่เราไม่สามารถที่จะเล่นกันได้แล้วก็สอดซ้อนกันขนาดนี้นะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่า coach หรือว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็ชุดเดิมนะครับผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหซ้อนกันดีมากเล่นกันเหนียวมากยิ่งเซนเตอร์แบ็ก2คนนะครับเอเดสตอเลาะกับพันษาหีบูนะครับสอดซ้อนกันดีมากๆไม่ว่าจะเป็นการ cross เข้ามาแล้วก็พันษาหม่งหรือว่าเอเดสเคลียร์เนี่ยโอ้โห คือแบบเราได้เสียวอ่ะเราก็เสียวอยู่ว่า มันจะเข้าหรือเปล่าเราจะโดนยิงหรือเปล่านะแต่ว่าสองคนนี้ก็ทำการเคลียร์แบบเส้นตลอดนะครับผมแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยเขาเคลียร์กันค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วก็ 100% นะครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายธีราทรกับนิโคลัสเนี่ยก็ทำให้โอมานเนี่ยเปิดเข้ามาค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับผมทำให้การ cross ทางข้างเข้ามาให้ตัวกลางโหม่งเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับก็เกมรับของทีมชาติไทยในนัดนี้เนี่ยก็ถือว่าสอบผ่านมากๆนะครับผมแล้วก็เล่นกันแน่นได้ดีมากๆนะครับผมส่วนในเกมรุกนะครับผมบอกเลยว่าสอบตกหมดทุกตำแหน่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมรับตัว กองหลังที่จะเล่นเกมรุกหรือว่าตัวกองหน้าที่จะเล่นเกมรุกเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกคนสอบตกหมดทั้งทีมนะครับผมถามว่าทำไมถึงสอบตกเราไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยนะครับผมไม่หวือหวาต่อบอลไม่ได้ยิงไม่ได้สวนไม่ได้คือทำอะไรก็ไม่ได้นะครับผมในเกมรับเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับก็ตามสถิติครับเราสามารถยิงโอมานได้2ลูกซึ่ง2ลูกก็เป็นลูก set piece ลูกแรกคือเปิดมุมเข้าไปให้เอเลียสมง แล้วลูกที่2ก็คือลูกที่เทียทรบุญมาทันยิงฟรีคิกเข้าไปนะครับนี่ก็คือ2ลูกที่เราได้ยิงและเข้ากรอบ หลังจากนั้นก็คือ Open Play คือเราไม่สามารถที่จะบุกเขาได้เลยนะครับผมเราได้แค่ set piece แค่นั้นเลยนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าในเกมรุกจะบอกว่าตื่นเต้นก็ไม่ได้จะบอกว่าเร่งตัวเองเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับผมคือ เราไม่คือแบบว่าเกมรุกของตอนที่เราเจอคีร์กิสถานกับโอมานเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมากเราไม่สามารถ ใช้เกมรุกที่เจอกับคีร์กิสถานเนี่ยมาเจอกับโอมานได้อย่างสิ้นเชิงเลยเราไม่สามารถใช้แบบนั้นได้ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมเขาอาจจะฝั่งโอมานอาจจะทำการบ้านได้ดีก็เป็นไปได้หรือว่าเราอาจจะเร่งตัวเองไปอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเกมรุกนะครับที่ไม่สามารถสอบผ่านได้เลยนะครับผมให้0เต็ม10เลยนะครับในเกมรุกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกมรับผมให้9เต็ม10นะครับถามว่าทำไมไม่ให้10เต็ม10ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับผมที่ปฏิวัติคำใหม่ก็ยังต้องออกแรงเซฟอยู่บ้างนะครับ2ลูกนะครับเน้นๆนะครับก็อันนี้ก็เป็นวิเคราะห์ผู้เล่นนะครับผมใน เกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับผมในส่วนของต่อไปเนี่ยเราก็จะมาสรุปของเกมนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โดยเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะอึดอัดมากๆนะครับผมแต่เราก็เก็บ1แต้มมาได้นะครับผมก็เป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งนะครับก็เก็บ1แต้มมาได้เรามี4แต้มนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยก้าวขาข้างหนึ่งไปแล้วในรอบน็อกเอาท์นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันต่อไปในนัดที่เราเจอซาอุนะครับผมแล้วก็ ผมคิดว่านะในเกมที่เราเจอโอมานเนี่ยเราพะวงในเกมรับมากจนเกินไปทำให้ แถว2เราเก็บไม่ได้แล้วก็เราไม่สามารถที่จะรุกได้อย่างเต็มที่นะในส่วนในความคิดของผมนะ เราเนี่ยพะวงกับเกมรับมากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ควรที่จะพัฒนาเรื่องการเข้าทำจบสกอร์แล้วก็การต่อบอลเนี่ยขอเน้นๆเลยนะครับเราต่อบอลกันไม่ได้เลยนะครับผมพยายามที่จะ ซ้อมในเรื่องการต่อบอลให้ได้หน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยัดลูกส่งลูกเลียดลูกคอสอะไรเนี่ย พยายามเข้าใจแล้วก็แบบว่าทำออกมาให้มันดีนะครับผมเพราะว่า2เกมแล้ว นับเกมที่เจอญี่ปุ่นด้วย3เกมเราไม่สามารถต่อบอลได้แบบจริงๆจังๆได้เลยนะครับผมก็อันนี้ก็ฝากไปถึง นักกีฬานะครับผมแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยสตาฟโค้ชด้วยฝากตรงนี้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสรุปทั้งหมดนะครับผมที่เราเจอโอมานมานะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยกันในเรื่องของนัดต่อไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ให้ผมหายป่วยไวๆด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในครึ่งหลังเลยนะครับ นัดต่อไปนะครับผมก็เราก็จะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับผมซึ่งซาอุดิอาระเบียเนี่ยโอ้โห top 50 top 60ล้าน top 60 ของโลกนะครับผมแล้วก็อยู่ใน top 10 top 5 แล้วกัน top 5 ของเอเชียเลยนะครับผมก็การเล่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็ไปตบแชมป์โลกมาแล้วกับอาร์เจนตินานะครับผมก็ชนะอาร์เจนตินามาในการแข่งขันบอลโลกด้วยนะครับผมก็เราจะเจอกับซาอุเนี่ยวันที่ 25 มกรานะครับผม 4 ทุ่มนะครับสนาม Education City นะครับผมซึ่งเราก็ไปเล่นสนามนี้ครั้งแรกนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย2เกมเราเล่นในอับดุลลาบินคาลิฟานสเตเดียมนะครับผมก็ย้ายสนามไปแข่งที่ Education City นะครับผมโดยสิ่งแรกนะครับที่เราจะพูดกับเกมเกมนี้นะครับผมก็คือสิ่งที่ไทยเราเนี่ยจะต้องเจอ สิ่งที่ไทยเราจะต้องเจอกับเกมซาอุดิอาระเบียนะครับผมก็คือเราต้องเจอคลาสบอลที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับผมแล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ยที่ดีกว่าความเร็วที่เร็วกว่าความสูงการเล่นลูกสูงความกดดันที่เราจะต้องเจอกับซาอุอาจจะมีบ้างนะครับแต่อาจจะมีน้อยแต่ว่ามีนะครับผมเพราะว่า มันจะกดดันในเรื่องของถ้าเกิดเราเสียเกิน3ลูกเนี่ยก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะตกรอบนะครับผมก็อันนี้เขาก็อาจจะมีความกดดันในส่วนของนั้นนะครับเพราะว่าเราถามว่ามีสิทธิ์แพ้ไหมมันก็มีสิทธิ์แพ้นะครับเพราะว่า ซาอุก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียนะครับผมแล้วก็มีประสบการณ์มากมายได้ไปเล่นบอลโลกด้วยอะไรด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับแล้วเราก็จะต้องรับมือกับซาอุให้ได้นะครับผมต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยของเราควรทำนะครับผม สิ่งที่ทีมชาติไทยของเราควรทำเนี่ยมีเยอะหน่อยนะครับผมก็จะเป็นการมีสมาธิตลอดทั้งเกมนะครับผมตลอด 90 นาทีนะครับมีความชัวร์เล่นบอลให้ชัวร์ไม่ว่าจะเป็นจังหวะไหนก็ตามแต่เกมรุกเกมรับนะครับเล่นให้ชัวร์สอดซ้อนให้ดีพยายามอย่าเร่งตัวเองนะครับผมเล่นตามจังหวะไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ค่อยๆต่อบอลนะครับผมเวลาเราเนี่ยได้ครองบอลนะครับก็ค่อยๆต่อบอลอย่าเร่งเอาประตูมากจนเกินไปนะครับผมแล้วก็มั่นใจนะครับอย่าไปประมาทเขานะครับผมแล้วก็อย่าไปประมาทเราว่าเราทำได้แน่นะครับผมก็ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆไปค่อยๆเล่นค่อยๆต่อบอลไปเรื่อยค่อยๆไปทีละโซนทีละโซนนะครับผมก็ผมคิดว่านี่แหละสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับแล้วก็คง character การเล่นของทีมชาติไทยเอาไว้ให้ได้นะครับผมว่าทีมชาติไทยเนี่ยเล่นแบบไหนเล่นสไตล์ไหนนะครับผมแล้วก็เล่นให้มั่นใจเล่นให้ชัวร์นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยเนี่ยจะต้องทำในเกมที่จะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับเรามาดูในส่วนของ11ผู้เล่นตัวจริงที่ผมคาดการณ์ว่าจะได้ลงกันบ้างนะครับ โดย11ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยผมก็จะ ยึด ตัว11ผู้เล่นตัวจริงตัวหลักนะครับผมที่เล่นกับคีร์กิสถานก็ดีหรือว่าเล่นกับโอมานก็ดีนะครับผมโดย ผู้เล่นนะครับผมโดยผู้เล่นที่ผมคิดว่าจะลงนะเริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับผมก็เป็นปฏิวัติคำไหมนะครับผมอันนี้ก็โอ้โหสถิติค่อนข้างที่จะเยี่ยมกู๊ดเวลกู๊ดเลยนะครับก็ในแมตช์ที่แล้วนะปฏิวัติคำไหมเนี่ยถูกยิงตรงกรอบไป43ครั้งนะครับผมแล้วก็เซฟทั้งหมดไป36ครั้งนะครับผมก็โอ้โหบ้าไปแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็แบบก็เก็บ clean sheet ได้2นัดก็ยินดีด้วยนะครับผมก็คิดว่าในส่วนของผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะใช้ปฏิวัติคำไหมตัวเดิมนะครับในส่วนของเซนเตอร์แบ็ก2คนก็ใช้ตัวเดิมนะครับผมพรรษาเหมวิบูลย์ยืนคู่กับเอเลียสดอลเลาะนะครับผม มาฝั่งซ้ายเนี่ยจะเปลี่ยนไปใช้เป็นนิโคลัสมิเกลสันนะครับน่าจะโยกนิโคลัสเนี่ยมาเล่นฝั่งซ้ายแทนธีราทรบุญมาทันนะครับผมแล้วฝั่งขวาเนี่ยก็ใช้เป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ไปนะครับผม กลางรับ2คนนะครับผมก็จะเป็นจันเตอร์วิรเทพป้อมพันธ์ยืนคู่กับ พีรดลฉ่ำรัศมีนะครับผมซึ่ง2คนนี้เนี่ยแมตช์แรกแมตช์เจอคีร์กิสถานเนี่ยผมให้วีรเทพเป็น MVP นะครับผมแล้วก็ในส่วนของแมตช์ที่เจอโอมานเนี่ยผมให้พีรดลเลยนะครับผมพีรดลเนี่ยในแมตช์เจอโอมานเนี่ยโหสุดยอดมากๆนะครับเราไปดูสถิติของพีรดลกันบ้างนะครับผมจ่ายบอลนะครับทั้งหมด33ครั้งสูงสุดในทีมนะครับผมจ่ายสำเร็จไป28ครั้งก็สูงสุดในทีมเหมือนกัน นะครับจ่ายบอลแม่นยำในพื้นที่สุดท้ายเนี่ย 83% นะครับแล้วก็แย่งบอลคืนกลับมาได้6ครั้งนะครับซึ่งสถิติทั้งหมดที่ผมได้พูดไปเนี่ยมากที่สุดในทีมนะครับผมก็โอ้โหเล่นค่อนข้างจะชัวร์แน่นสอดซ้อนดีเล่นได้เนียนเหมือนวีระเทพในเกมที่เจอคีร์กิสถานนะครับผมแต่ถามว่าทำไมวีระเทพเนี่ยเล่นไม่ออกในเกมเจอโอมานผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ให้กำลังใจแล้วก็ พัฒนาต่อไปนะครับเกมนี้น่าจะเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับผมยืนคู่กับพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับในส่วนของกลางรับ แล้วก็มาดูใน3กลางรุกนะครับ ตรงกลางผมคิดว่าอาจจะใช้เป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับผมเพราะว่าในเกมเจอคีร์กิสถานเขาก็ได้ลงมาสัมผัสเกมบ้างนะครับผมในครึ่งหลังนะครับแล้วก็มีลูก แทงทะลุสอดซ้อนได้ดีก็วรชิตก็เป็นนักเตะที่เล่นใช้สมองในการเล่นอยู่แล้วด้วยนะครับผมก็อันนี้ก็คิดว่าน่าจะใช้เป็นกลางรุกแทนสุภชัยแทนสุภโชคนะครับผมแล้วก็ ย้ายสุภโชคไปเล่นฝั่งซ้ายนะครับผมเพราะว่าในเกมนัดที่แล้วที่เจอโอมานเนี่ยบดินทร์คือแบบ <sighs> คือหนักใจนะครับผมก็คือพาบอลไปไม่ได้เก็บบอลไม่อยู่คือเล่นเหมือนฟอร์มการเล่นตอนอยู่กับโค้ชมาโน่เลยนะครับผมไม่เหมือนตอนที่เล่นกับคีร์กิสถานเลยนะครับผมก็ อาจจะ drop บดินทร์ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าความมั่นใจอาจจะน้อยลงมาแล้วนะครับผมแล้วก็เอาสุภโชคไปเล่นฝั่งซ้ายแทนนะครับเอาไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัดนะครับผมแล้วก็ ถามว่าสุภโชคเล่นกลางรุกเนี่ยตรงกลางเนี่ยได้ไหมถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัดเนี่ยก็อาจจะดีกว่านะครับผมแล้วก็เอาวรชิตมาเล่นตรงนี้นะครับผมฝากวรชิตนิดนึงก็ บอลสมองก็ช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของสุพนัทเหมือนตานะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเดิมนะครับผมแล้วก็หน้าเป้าเป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับผมก็ อันนี้ก็เป็นเสือตัวผู้เล่น ทั้งหมดนะครับผมที่ผมคิดว่า น่าจะ ได้ลงในเกมกับซาอุดิอาระเบียนะครับผมแล้วก็ต่อไปที่เราจะพูดกันนะก็คือเรื่องเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขการเข้ารอบของทีมชาติไทยนะครับ โดยเงื่อนไขในการเข้ารอบของทีมชาติไทยเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปแล้ว 90% นะครับผมขาข้างขวาเนี่ย ก้าวเข้าไปรอบน็อกเอาท์แล้ว1ก้าว1ข้างนะครับผมแล้วก็อีกข้างนึงเนี่ยรอนัดสุดท้ายนะครับผมโดยถ้าเกิดเราชนะซาอุนะครับผมเราจบที่1ของกลุ่มนะครับมีทั้งหมด7แต้มถ้าเกิดเสมอซาอุเนี่ยเราจะมี5แต้มนะครับแล้วก็ถ้าเกิดแพ้ซาอุเนี่ยเราจะมี4แต้มนะครับผมโดยเราแพ้ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าแพ้เกิน3ลูกนะครับ เราถึงจะเข้ารอบได้นะครับผม โดยคิดว่าถ้าเกิดไม่ว่าจะยังไงนะครับผมเราก็สามารถที่จะเข้ารอบได้นะครับไม่ว่าจะทางทฤษฎีหรือทางปฏิบัตินะผมก็คิดว่าทีมชาติไทยน่าจะเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายได้แต่ว่าจะเข้าในตำแหน่งอะไรนี้เดี๋ยวเราก็ต้องไปเจอ กับซาอุก่อนนะครับผมแล้วก็ไปดูกันอีกทีว่าฟอร์มการเล่นเราเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้ารอบนะครับผมโดยทีมชาติไทยของเรานะครับผมมาดู ranking กันบ้างนะครับผม ranking ของทีมชาติไทยเนี่ยขยับจาก113มาเป็น101แล้ว โดยอย่างไม่เป็นทางการนะเพราะว่าถ้าอย่างเป็นทางการก็คือต้องให้จบทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับผมก็อันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว101นะครับขึ้นมาประมาณ12อันดับนะครับโดยถ้าเกิดเราเก็บแต้มได้แล้วก็เก็บแต้มได้เยอะกับซาอุเราสามารถที่จะขึ้น top 100ได้เลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมโดยอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมตามเชียร์นะครับนัดสุดท้ายของทีมชาติไทยที่เล่นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับก็เชียร์ทีมชาติไทยต่อไปด้วยนะครับผมโดยย้ำกันอีกทีนะครับผมว่าซาอุดิอาระเบียจะเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยวันที่ 25 มกราคมนะครับ 4 ทุ่มตรงนะครับที่สนาม Education Stadium นะครับผมเปิดช่อง PPTV แล้วก็ช่อง T Sport 7 เตรียมรอไว้เลยนะครับผมอาจจะดึกหน่อยนะครับผมก็แหกขี้ตาตื่นขึ้นมาดูหน่อยนะครับผมเพราะว่า มันก็เป็นวันพฤหัสด้วยนะครับผมวันศุกร์ก็อาจจะไปเรียนอาจจะไปทำงานกันนะครับผมก็ ฝากให้กำลังใจทีมชาติไทยกันด้วยนะครับผมว่าจะได้เข้ารอบไปเจอกับใครต่อไปนะครับผมก็สำหรับนี้มีแค่นี้แหละครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็วันนี้มาสั้นๆไม่นานมากนะครับผมเพราะว่า เวลาพูดก็เจ็บคอนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยสบายแหละนั่นแหละนะครับผมก็โอเคไปแล้วครับตอนนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ